เล็งส่วนที่อยากได้เสร็จแล้วก็ ปั๊มลงไปแบบนี้ ที่เจาะกระดาษแบบอะไรใหม่ๆมากทุกคนมากอะวันนี้เล่นแบบเพลินสุดๆ
ชอบ
ที่เจาะกระดาษอันนี้เขาจะเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคน มันติดกันด้วยแม่เหล็กนะ เขาก็จะแยกเป็นสามส่วนแบบนี้เลย คือเป็นส่วนเล็งส่วนฐานแล้วก็ส่วนตัดนะ คือวิธีใช้ของเขาเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะ up ก็คือด้านที่ขึ้นนะ ความลำบากอีกนิดก็คือเราติดวาชีเทปไว้จะได้เจอกันง่ายๆนะ วิธีก็คือเราเอาตัวฐานอะซ้อนเข้าไปแบบนี้ มันก็จะติดกันด้วยแม่เหล็กใช่ไหม แล้วเราก็เลื่อนเอาเฟรมที่เราอยากได้นะ เราว่าแบบนี้มันก็เล็งง่ายกว่าที่คล้ายๆแบบแม็กนะ เราเอาส่วนตัดมาซ้อนนะ ก็คือเอาด้านโลโก้เนี่ยชี้ขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วก็กดลงไป ก็จะได้มาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ซึ่งเราว่าของมันก็ไม่คมเท่าไหร่หรอก แต่ชอบเวลาที่แบบได้เลื่อนหาเฟรมอะสนุกดี เสร็จแล้วก็เอามาทากาวแปะเรียงๆแบบนี้นะ มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นแบบ camera roll ในมือถืออะใครอยากตามไปตามเราปักพิกัดไว้แล้วนะ